สำหรับคลิปนี้มีข้อ มีผู้ถามมาบอกกับหลวงพ่อครับผมสวดมนต์ทีไรชอบง่วงชอบหาวตลอดเลยครับ มีวิธีการแก้ไหมครับ เราก็เอากับเรื่องการเจริญสติ มันมีการแก้หลายแบบตั้งแต่ภายนอกเลยตั้งแต่กายหยาบเลยกายหยาบจิตหยาบ ไอ้ความง่วงเนี่ยความง่วงความหาวเนี่ยมันเป็นถีนมิทะนะมันเป็นการปรุงแต่งการหาวด้วยบางทีเข้าไปสู่ส่วนละเอียดเนี่ย เป็นการปรุงแต่ง แต่ถ้าอยู่ส่วนหยาบแล้วเนี่ย หมายถึงสติเราอ่อนมันก็เลยชอบง่วง นะสติมันอ่อน ตอนนี้เราแก้โดยการที่เรียกว่า ถ้าเราพูดถึงเรื่องสวดมนต์แล้วชอบง่วง อย่างข้าพเจ้าเหมือนกันนั่นแหละ สังเกตตัวเองว่าถ้าวันไหนเรา นะก่อนสวดมนต์ตอนเย็นเนี่ยหลังจากกวาดวัดอะไรแต่มีอะไรแล้วเราก็ จะมาดื่มน้ำ ดื่มน้ำแล้วก็สวดมนต์ปรากฏมันมันก็มันก็บางทีก็สวดแล้วก็คล้ายๆว่าสติมันเผลอสติอ่อน นะ คราวนี้มาเปรียบเทียบกับการที่ว่าเคยสมัยก่อนเคยออกเดินธุดงค์ไปกับหมู่คณะเนี่ยปรากฏว่า ถ้าบิณฑบาตแล้วเนี่ยตอนเช้าเนี่ยแล้วก็ฉันอาหารแล้วก็ฉันน้ำ เยอะ เวลาเดินเนี่ยเจ็บเท้าเท้ามันฉ่ำน้ำแล้วก็เดินโอ้โหข้อก็งอเข้างอออกไม่ค่อยได้พอเดินไปนานๆแล้วเนี่ยคล้ายๆไขข้อมันฝืด นะมันก็เลยกว่าจะฟื้นตัวได้ต้องเดินไปสักระยะหนึ่งจนกระทั่งคล้ายๆน้ำในตัวมันรีดออกหมดแล้วคราวนี้ก็เดินตัวปิวเลยตอนแรกก็เดินลังท้ายไปไปมาก็เดินแซงเข้าไป นะแต่ต้องจังการต้องเกิดการฝืนใจคราวนี้เราก็มาดูสังเกตตัวเองถ้าวันไหนฉันอาหารไปบิณฑบาตแล้วฉันอาหารเสร็จแล้วก็ เราดื่มน้ำน้อย ดื่มน้ำน้อยนะไม่ใช่ดื่มดื่มระหว่างน้ำน้อยกับน้ำมาก คราวนี้ปรากฏว่าเวลาเดินออกเดินเวลาเก็บบาตรเก็บอะไรแต่มีอะไรเก็บกลดอะไรแล้วจะออกเดินต่อเนี่ยมันเดินได้เร็ว เพราะนั้นมันมันมีความสำคัญเหมือนกันกันกับผู้บริโภคกามเนี่ยมันมีความหนาอย่างเช่นพวก สาวกภูมิเนี่ยนะจะเป็นพวก อ่าถ้าเป็นลูกศิษย์ของพระสารีบุตรก็บรรลุก่อนพระสารีบุตรไม่ฟังธรรมพุทธเจ้าอ่ะเพราะพระสารีบุตรเนี่ยบรรลุทีหลังพระสารีบุตรปัญญามากเนี่ยบรรลุ นะช้ากว่าพระโมคคัลลาโมคคัลลานี่ประกัด ไม่ค่อยมีความฟุ้งซ่านมากเหมือนพระสารีบุตร แล้วบารมีแตกๆต่างๆกันเนี่ยมันก็อันไหนมันหนาอันนั้นมันก็กว่าจะเจาะทะลุด่านไป นะมันก็ยากมันต้องไปผ่านนิวรณ์มากกับกามฉันทะนั่นเอง พยาบาทถีนมิทะ ความคิดแช่งสัตว์ให้วินาศความง่วงเหงาหาวนอน อุทธัจจะฟุ้งซ่านรำคาญจิตลังวิจิกิจฉาลังเลสงสัยนี่เป็นตัวนิวรณ์ห้าแล้วกำจัดตัวใดตัวหนึ่งมันก็จะเข้าถึงตัวอื่นเหมือนกันมันก็ช่วยได้เหมือนกัน อย่างเช่นเนี่ยเราฝึกเรียกว่าถ้าดื่มน้ำให้มันน้อย ในระหว่างปฏิบัติ มันก็จะช่วยได้เพราะฉะนั้นในเวลาข้าพเจ้าสวดมนต์แล้วลองเปรียบเทียบดูถ้าวันไหนไม่ได้ดื่มน้ำหรืออย่างคอแห้งก็จิบนิดนึงไม่ดื่มไปเต็มที่เป็นครึ่งแก้วเป็นแก้วหรือครึ่งขวดอะไรงั้น มันไปเคลือบกระเพาะไงทำให้ระบบประสาทในกระเพาะเนี่ย ถูกเคลือบไว้ สติสติอะไรแต่มีอะไรมันก็ไม่คมชัดเหมือนกับแห้งๆดื่มน้ำน้อยหรือไม่ดื่มน้ำ พอเราไปสวดมนต์ สวดมนต์ท่องหนังสือเนี่ยมันก็อาจจะง่วงในถ้าเราดื่มน้ำมากแต่วันไหนที่ไม่ได้ค่อยไม่ได้ดื่มน้ำนี่จะสวดมนต์ไปได้ตลอดรอดฝั่งได้ดีสติไม่ค่อยเผลอ นะเพราะฉะนั้นการสวดมนต์เนี่ยเราก็ต้องกำจัดได้เราก็ต้องกำหนดเอาไว้ตั้งแต่เรื่องการดื่มน้ำทำท้องให้ว่าง ตัวก็เบานั่งก็ทน สวดมนต์สติก็ดีสมาธิก็เข้าเร็วแต่ถ้าว่าทานทานอาหารฉันอาหารปุ๊บเนี่ย หรือทานน้ำฉันน้ำเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันก็จะ บางทีก็เผลอเลยสวดไปแล้วก็เผลอเหมือนกับจะหลับอ้าวได้สติมาอีกทีไม่รู้ถึงไหนแล้วบางทีก็ต้องเริ่มต่อ <laughs> เพราะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การสวดมนต์และหาตลอดเพราะว่าถ้าเรายังอยู่ในโลกของปุถุชนก็คือรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัส นะมันก็จะต้องหนาขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการสวดมนต์นี่ไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นอาหาร สำหรับเลี้ยงของหมู่ของกิเลสตัณหาแท้ๆนะมันก็จะมีดานที่หนา ก็นี้วิธีการแก้ก็คือดื่มน้ำให้น้อยนะก็นี้ก็อย่างผู้ที่รับเรื่องทางตาหูจมูกลิ้นกาย ใจมากๆในอายตนะภายนอกเข้ามามันก็หนามันมาสั่งสมไว้ในที่ อ่าไอ้รูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมารมณ์เนี่ยรับมากๆแล้วมันหนามันจะมาส่งสั่งสั่งสมอยู่ที่ใจก็คือเหมือนเข้าทางตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็เข้าทางใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมาสั่งสมเป็นเวทนาความเสวยอารมณ์สุขทุกข์เฉยๆแล้วก็สัญญาความจำได้ไม่รู้ที่เรากระทบแล้วก็สังขารการปรุงแต่งคิดนึกเนี่ยมันมาสั่งสมแล้วมันหนา เราเติมอยู่เสมอเราไม่เอาออกมันก็จะหนาเหมือนคนกินอาหารเข้าไป กินให้เกินความพอดีแล้วมันก็จะค่อยๆสั่งสมแล้วก็อ้วนมีไขมัน สภาวะก็ไม่ค่อยชัดเจนแล้วก็จะเกิดความง่วงเมื่อสภาวะไม่ชัดเจนเพราะสติมันเบลอ คนกินเหล้าเมายาในศีลข้อที่ห้าเนี่ยใช่ไหมสติมันทำลายสติ จะปฏิบัติทำอะไรก็เบลอไปหมด นะเมามึน วิธีการแก้ทำไงถึงจะทำให้สติสัมปชัญญะชัดๆตอนตอนท้องว่างๆแล้วก็อย่าพึ่ง ดื่มน้ำแล้วก็สวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิจะไปได้ดี หรือไม่งั้นที่แก้ภายนอกเลยถ้ามันเราควบคุมตัวนี้ยังไม่ได้ นะเราก็เวลามันง่วงหาวหาวนอนมากๆแล้วก็สลัดมาถึงภายนอกแล้วลุกขึ้นยืนขึ้นเดิน หายง่วงแล้วก็ปฏิบัติต่อก็คือสวดมนต์ต่อหรือนั่งสมาธิต่อ นะแต่ถ้าสมมติว่ามิน่าไอ้ไอ้คนที่อยู่กับบ้านเนี่ยบางทีปฏิบัติยากเรื่องราวทางรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมารมณ์เนี่ยมันมากพอมาอยู่วัดเนี่ยมันเหลือน้อยเพราะว่ามันทิ้งความเป็นตัวกูของกู ลูกกูเมียกูสามีกูทรัพย์สมบัติของกูอะไรแต่มีอะไรหน้าที่การงานของกูนะมันละวางไว้ก่อนมาอยู่ที่วัด วัดนี่เป็นสมบัติของส่วนรวมในพุทธศาสนา เพราะนี้เรามาอยู่อาศัยที่เป็นเพื่อที่จะปฏิบัติแค่นั้นเอง ก็มาศึกษากายใจของตัวเอง เพราะนั้นการทำอย่างนี้มันจะทำให้โปร่งโล่งเบาแล้วก็ได้พบกับสติที่ สมบูรณ์ไปเรื่อยไม่ต้องแบ่งไปตามตามรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมารมณ์ภายนอกตามอายตนะภายนอกแต่ถ้ามันน้อมเข้ามาสู่ตาหูจมูกลิ้นกายใจภายใน เพราะเราเราสวดมนต์เราควรจะกำหนดขากรรไกรขยับไปขยับมา อย่างเร็วที่สุดก็กดทำสติให้ทันบทสวดมนต์ นะถ้าจะให้เข้าสู่สติปัฏฐานสี่ก็ต้องน้อมมาที่ขากรรไกรเวลาสวดมนต์ขยับไปขยับมาแต่สำหรับอันนี้มันทำสำหรับผู้ที่สวดมนต์ได้คล่องแล้ว แต่คนที่กางหนังสืออยู่สติมันไปอยู่ที่รูป นะก็คือที่ตัวหนังสือสวดมนต์นั่นเองภายนอก เพราะนั้นเราหวังว่าคงจะเข้าใจนะการที่เราเจาะทะลุ ในระหว่างเราเจาะจะจะเจาะทะลุไอ้ผนังหนาๆเนี่ยด้วยสว่านเนี่ยเราเจาะเจาะเจาะเริ่มเริ่มเจาะทะลุก็เริ่มแบกรับแล้ว นะดอกสว่านก็ทำงานแรงของเราที่จะพยุงแล้วก็กดลงไป ทำงานถ้ามันไปกลางๆเนี่ยมันกำลังไปอยู่ในเรื่องของ อาสวะที่เป็นความหนาแน่นไปด้วยกิเลสเนี่ยมันก็ย่อมจะมี กามฉันทะปรากฏให้เห็นพยาบาทถีนมิทะก็ปรากฏให้เห็น ถ้าเราเจริญสติให้ดีๆเราทรงอารมณ์สมาธิดีๆแล้วแล้วก็ทำหัวดอกสว่านให้คมชัดแล้วก็ทรงแรงแล้วให้สม่ำเสมอประคองรักษาไม่ให้สว่านมันไหม้ นะเจาะเจาะถอนเจาะถอนเจาะถอนเข้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันทะลุปุ๊บเนี่ยมันก็ผ่านนิวรณ์ไปเอง นี่เป็นการเปรียบเทียบ แต่นี้การจะผ่านจุดนี้ไปได้ง่ายนี่เราต้องปฏิบัติให้ช่ำชองให้ชั่วโมงบินมากๆสังเกตตัวเองว่า สวดมนต์แล้วเราดื่มน้ำ มากไหมก่อนที่จะสวดมนต์หรือฉันอาหารทานอาหารมากเนี่ยมันเลือดมันลงกระเพาะไงหัวมันไม่มี เลือดไปเลี้ยงเนี่ยมันก็จะมึนแล้วก็มันจะทำให้ง่วงง่ายง่วงง่าย เพราะนั้นถ้าท้องว่างๆเอาไว้จะสวดมนต์ไม่ค่อยง่วง ยิ่งมีสติสัมปชัญญะชัดแล้วก็ไม่ง่วงเลยสวดไปได้ตลอดตลอด ถ้ามีสมากำลังสมาธิโซที่ทรงตัวดีเนี่ยมันจะสวดได้เร็วปรือแต่ถ้าสมาธิที่กำลังทรงตัวไม่ดีไม่เต็มเนี่ยมันก็จะสวดกึกกึกกักกักกึกกึกกักกักเต็มบ้างไม่เต็มบ้างเสียงมีบ้างไม่มีบ้างเสียงแตกบ้าง แต่สมาธิเต็มเนี่ยเสียงจะใสเลย นะหวังว่าคงจะเข้าใจนะว่าสวดเงินทีไรชอบง่วงชอบหายตลอดมีวิธีการแก้ก็คือเรื่องการปฏิบัติตัวเองเรื่องดื่มน้ำแล้วก็ถ้าเราไปรักษาศีลแปดได้ก็ดี นะแล้วออกจากบ้านมาอยู่คล้ายๆว่าปฏิบัติ นอกในอาคารนอกอาคารถ้านอกอาคารจะดีกว่า แต่ก็ดูความเหมาะสมถ้าฟ้าฝนยุงมันชุมแล้วก็ต้องอยู่ในอาคารดีกว่าดูความเหมาะสม สำรวมอินทรีย์โภชเนมัตตัญญุตานะบริโภคก็ควรชาคริยานุโยคทำความเพียรไม่เห็นกันเหน็ดกันเหนื่อยก็คือเจริญสติ นะอยู่กับบทสวดมนต์ เผลอไปตั้งใหม่เผลอไปตั้งใหม่